ยูเครนเนี่ยเป็นหนึ่งในสหภาพโซเวียต ซึ่งมีรัสเซียเนี่ย เป็นพี่ใหญ่ แล้วก็มีเมืองมีตอนนี้ขณะนี้แตกเป็นเข้าใจว่า17ประเทศยังไงเนี่ยผมจำไม่ได้ ก็หนึ่งในนั้นก็คือยูเครนที่แตกไปจนช่วงที่สงครามเย็นยุติตอนช่วงสมัยกอร์บาชอฟแต่มาเซ็นลงนามในสมัยบอริสเยลซิน และบอริสเยลซินนี่คือใคร เป็นคนที่เอาปูตินเข้ามาสู่การเมือง เป็นลูกพี่ปูตินเลย นั้นก็เลย ผมเข้าใจว่าไอ้ความรู้สึก ถ่ายทอดจากบอริสเยลซินที่มีความรู้สึก กับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยว่าต้องประเทศ สหภาพโซเวียตต้องแตกออกเป็นประเทศย่อยๆย่อยๆ ทีนี้ก็ทาง ประธานาธิบดีปูตินก็จะเดินเกม ให้ อดีตสหภาพโซเวียตเนี่ย ยังเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับรัสเซีย แต่บางประเทศก็ไป อยู่กับทางตะวันตกคืออเมริกาบ้างอย่างเช่นจอร์เจียก็โดนยึดเมืองไปเมืองหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็เสร็จนี้มันก็ยูเครนอีก เรื่องยูเครนเนี่ยเมื่อปี 2007 เฮนรี่คิสซินเจอร์เคยพูดไว้ ว่า ยูเครนเนี่ยอยู่น่าจะต้องทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่าง รัสเซียกับ สหภาพยุโรป มากกว่าที่จะไปเลือกข้าง นะครับแต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ยูเครนเนี่ย ได้ ขอจะเป็นอยากเป็นสมาชิกเป็น อยู่ในสหภาพยุโรป แล้วก็จะขอเป็นสมาและเป็นสมาชิกนาโต้นะครับไปเป็นเนโต้นี่คือการที่ ประเทศในกลุ่มตะวันตกรวมทั้งอเมริกาเนี่ย ได้ ตั้ง องค์กรนี้ขึ้นมาเพื่อร่วมมือทางทหาร นะครับ ทีนี้ การที่ ยูเครนจะไปเป็น ยูเครนเป็น member นาโต้เนี่ยก็ทำให้นาโต้หรือตะวันตกทั้งหมดเนี่ยสามารถเอาอาวุธ เอาจรวดเอาอะไรอะไรมาตั้งไว้ในยูเครน ซึ่งมันถือว่าเป็นภัยคุกคามกับรัสเซียนี้รัสเซียถือมองอย่างนั้นนะครับมองเป็นภัยคุกคาม ซึ่งสวีเดนเนี่ย เก่าแก่มากกว่ายูเครนฟินแลนด์นี่เก่าแก่มายูเครนแต่อยู่ติดรัสเซียแต่ไม่ยอมเป็นสมาชิกเนโต เพราะไม่อยากให้รัสเซียมองว่าเป็นภัยคุกคาม แต่ยูเครนเนี่ยเลือกที่จะเป็นสมาชิกเนโต เพราะฉะนั้น ทางรัสเซียก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้น่ากลัว ก็บอกให้เลิกซะ ก็ทางยูเครนก็ไม่ยอมทีนี้ รัสเซียเนี่ยถ้าจะอ่านรัสเซียเนี่ยนะ และจะอ่านปูตินโดยเฉพาะเนี่ย ต้องอ่านสองตัว หนึ่งเนี่ยนะคนรัสเซียเนี่ยที่ผมเคยเล่าให้ฟังคราวที่แล้ว ชอบเล่นหมากรุกและเรียนหมากรุกสอนหมากรุกตั้งแต่อนุบาลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเดินทุกอย่างจะมีกลยุทธ์ จะมีการคิดวางแผนเดินกลยุทธ์อันนี้คือนิสัยของคนรัสเซีย นี้เรื่องที่สองก็คือว่า ท่านประธานาธิบดีปูตินเนี่ย เป็น KGB มาก่อน เคยไปอยู่ใน เยอรมันสมัยก่อนเพราะฉะนั้นไอ้ mentality ของท่านเนี่ย ในยุคสงครามเย็นเนี่ย มีอยู่ในนั้น ยังเป็น mentality ที่รัสเซียกับอเมริกาต้องเป็นคนยืนคนละฝั่ง แล้วพอมามีความคิดว่ากำลังถูกลุกคลาด โดยการที่เอา ยูเครนไปเป็นเนโตเนี่ย ก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าไม่ได้ละ ต้องลุย พูดกันไม่รู้เรื่องต้องลุย เพราะฉะนั้นวันนั้นเนี่ยถ้าประธานาธิบดีเซเลนสกี้เนี่ยของยูเครนเนี่ย เลือกที่จะไม่เป็นสมาชิกเนโตเลือกที่จะฟังเหมือนที่เฮนรี่คิสซินเจอร์เคยพูดไว้ โดยที่เดินทางไปพบปูตินเลย แล้วก็คุยกันเลยว่า นี่เอาละถ้าผมไม่เป็นสมาชิกเนโต คุณจะให้ผมปลอดภัยยังไง คุณกับผมเราต้องเป็นมิตรกันนะ มันก็ไม่เป็นไรแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยทาง EU ก็ไปบอก EU ว่าผมไม่เป็นเนโตแต่ผมขอเป็นสมาชิก EU ได้ไหม ซึ่งท่านทางประธานาธิบดีเซเลนสกี้เนี่ยก็เลือกที่จะยืนเดินหน้าที่เป็นสมาชิกเนโต ก็เลยทำให้ทางปูตินเนี่ย โกรธ แล้วก็ความที่เป็นนักเดินหมากรุกถูกลุกคาด ความที่เป็น KGB เก่าเป็นคนที่มาจาก ใน mentality เกี่ยวกับยุคสงครามเย็นยังอยู่เนี่ย ก็จะมีความรู้สึกว่า รบเป็นรบ ไม่กลัวถ้าไทยทำไง ไทยก็เป็นเพื่อนกับรัสเซีย ไทยจะมีความใกล้ชิดรัสเซียมากกว่ายูเครนแน่นอน นะครับยกเว้นไปซื้อรถถังเก่าตอนนั้นมาเขานะฮะรถถังเก่ายูเครนไม่รู้ได้ครบยังไม่รู้ นะก็ อันเนี้ยคือไทย ก็ต้องวางตัวให้เหมาะสมว่าจะยังไง ถึงแม้ว่าจะไม่กล้าประณาม แต่ก็ต้องยืนยันหลักการของการที่ไม่ฝ่าฝืนกฎบัตรสหประชาชาติ นะครับถึงแม้เป็นเพื่อนกันก็ต้องเข้าใจว่าเฮ้ยคุณผมไม่ได้ประณามคุณนะแต่ว่าคุณควรจะเคารพกฎบัตรสหประชาชาติ นะครับการเจรจาทางการทูตเป็นสิ่งที่ โลกควรต้อง ดำเนินการด้านนี้ต่อไปไม่ใช่สงครามเพราะว่าเรา คนเวลามีสงครามเกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดคนพลัดถิ่นที่ต้องพลัดจากถิ่นฐานเพราะกลัวภัยสงคราม แล้วก็จะยากจนลำบาก และในขณะที่เราก็พยายามจะสร้างเศรษฐกิจกันให้คนอยู่ดีกินดีแต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันแน่นอนมันมีผลแน่นอนนั้นก็การเข้าไปรุกรานเนี่ยไม่เป็นสิ่งที่ควรได้รับการสนับสนุน